เราเคยซักหมวกกันน็อคกันไหม
กลัวมันเสียครับ มันเป็นผ้าครับสองสามพันนะครับหมวกกันน็อค
หนึ่งล้านคนเนี่ยคูณยี่สิบบาทก็เท่ากับว่าวันละยี่สิบล้านบาท เปิดเผยกำไรต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวคู่แข่งลอกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่กลัว จะบอกว่ามันเป็น passive income ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมไม่ใช่ทุกคนควรจะได้รับรู้ก่อนที่จะลงทุนคลิปนี้นะคะเราจะพามาเจาะลึกกันว่าลงทุนตู้อบหมวกกันน็อคเนี่ยคืนทุนในหนึ่งปีจริงไหมนะคะเป็นไปได้จริงหรือเปล่าเราจะมาเริ่มต้นจากปัญหาก่อนนะคะว่าไอ้เครื่องอบหมวกกันน็อคเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดมาจากอะไรทุกคนเคยใช้หมวกกันน็อคไหมคะทุกคนเคยเจอปัญหาไหมว่าถ้าเราใส่ไปนานๆซ้ำๆแล้วเนี่ยมันจะอับมันจะคันหัวมากแล้วก็คือซักหมวกกันน็อคกันยังไงคำถามนี้น่าสนใจเราเคยซักหมวกกันน็อคกันไหมคำถามนี้เราอยากรู้อ่ะเดี๋ยวลองลองถามคนที่อยู่รอบๆเคยซักหมวกกันน็อคไหมคะ
ไม่เคยครับ
ทำไมถึงไม่ซัก
กลัวมันเสียครับ
ทำไมถึงกลัวมันเสีย
มันเป็นผ้าครับสองสามพันนะครับหมวกกันน็อค
แล้วปกติทำความสะอาดหมวกกันน็อคยังไงคะ
ตากแดดครับ
ตากแดดตากแดดแล้วมัน fresh มันสดชื่นไหมคะ
มันก็ร้อนๆแล้วมันก็ไม่เหนียว
ร้อนๆไม่เหนียวแต่ก็คือไม่ได้สะอาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะคือปัญหาและ
ถูกต้องครับ
insight จริงๆนะคะว่าทำไมจะต้องทำความสะอาดหมวกกันน็อคนี่แหละค่ะเมื่อเราได้ปัญหาแล้วนะคะเราก็จะมาสู่เหตุแห่งการแก้ปัญหานะคะหลายคนเนี่ยเห็นช่องว่างทางธุรกิจขึ้นมาก็เลยมีการออกเครื่องอบหมวกกันน็อคขึ้นมานะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องอบหมวกกันน็อคนั่นเอง ก็เราก็เดินขึ้นมาจนถึงห้องประชุมแล้วนะคะต้องบอกว่าใครที่มาออฟฟิศเราอ่ะไม่เหมาะกับคนอายุเยอะๆแล้วข้อเข่าไม่ดีนะคะเพราะว่ามันมีสามชั้นขนาดขนาดเดินขึ้นเดินลงทุกวันยังเหนื่อยเลยนะคะโอเคเราก็มาถึงห้องประชุมของเราแล้วนะคะอธิบายให้เราถึง Return on Investment นะคะหรือว่า ROI นั่นเอง ROI สำคัญยังไงก็คือเวลาที่นักลงทุนนะคะจะลงทุนเนี่ยเขาก็จะดูจากในส่วนนี้ว่าเอ้ยคาดการรายได้เนี่ยเวลาที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่แล้วก็มันจะได้กลับคืนทุนเท่าไหร่เมื่อกี้ที่เราคุยกันใช่ไหมคะว่ามีประชากรเนี่ยทั้งหมดทั่วประเทศไทยประมาณยี่สิบสองล้านคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์และต้องใช้หมวกกันน็อคแล้วตามกฎหมายไทยเนี่ยบังคับบอกว่าทุกคนในยี่สิบสองล้านคนเนี่ยคุณจะต้องใส่หมวกกันน็อคนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ใส่คุณจะโดนปรับ สองพัน บาทแต่แน่นอนนะคะพฤติกรรมคนไทยไม่มีทางทำได้ว่าจะต้องใส่ยี่สิบสองล้านคนเป็นไปไม่ได้เราตีไปแค่ว่าสิบล้านคนก็พอนะคะ skip ต่างจังหวัดไปเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ไม่ใส่กันอยู่แล้วแล้วก็ในกรุงเทพเองเนี่ยบางทีก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างเนาะทีนี้ปุ๊บอะเราคิดแค่สิบล้านคนแล้วเราก็คิดแค่ลงมาอีกแค่ว่าหนึ่งล้านคนที่จะยอมซักหมวกกันน็อคเนาะเท่ากับว่ามูลค่าหนึ่งล้านคนที่ซักหมวกกันน็อคต่อวันเนาะใช้คิดต่อวันหนึ่งล้านคนเนี่ยคูณยี่สิบบาทนะคะก็เท่ากับว่าวันละยี่สิบล้านบาทเออนี่คือมูลค่าต่อวันเด้อแล้วก็ยี่สิบล้านบาทเราคูณมูลค่าต่อปีเข้าไปนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันเท่ากับว่า เจ็ พันสามร้อย ล้านบาทนี่คือมูลค่าของตลาดเครื่องอบหมวกกันน็อกนะคะ อันนี้เป็นโดยประมาณเนาะแต่ไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิดแค่ไหนนะคะ แต่ว่าคิดโดยประมาณ เท่ากับว่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาทเนี่ยแล้วเราก็มาคิดต่อว่ามันควรจะต้องมีเครื่องอบหมวกกันน็อคกี่เครื่องล่ะที่จะ support ปริมาณของคนใช้งานขนาดนี้นะคะเออน่าคิดไหมเนี่ยแหละคือคำตอบเบื้องต้นแล้วว่าทำไมการลงทุนเครื่องอบหมวกกันน็อคอะมันถึงเซ็กซี่น่าสนใจนะคะ ภาษานักลงทุนเซ็กซี่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบว่าเออสวยอย่างนั้นเนาะไม่ใช่เนาะแต่หมายถึงว่าแบบว่ามันดูธุรกิจที่มันดูแล้วมันมีแนวโน้มเป็นธุรกิจ blue ocean นะคะก็คือยังไม่ค่อยมีคนลงทุนทำเนาะซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของธุรกิจเกือบธุรกิจนะคะว่าถ้าเรากระโดดเข้าไปในตลาดเนี้ยเริ่มต้นนะก็คือยิ่งเป็นต้นตลาดโอกาสที่จะคืนทุนไวมันก็มีเราพูดกันมาเยอะละทีนี้เราเข้าเนื้อเนื้อสักทีนะคะในเรื่องของ ROI อะเรามาดูกันนะคะว่าคาดการรายได้การสูงสุด
ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับเซลอาร์ตนะครับผม อันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวผลการตอบแทนเกี่ยวกับการลงทุนสำหรับตู้อบหมวกกันน็อคนะครับ การคาดการณ์จากการลงทุนรายได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งคันนะครับผมจะใช้งานอยู่ที่ แปด นาที แล้วก็การทำงานของตัวตู้จะอยู่ที่ หก ขั้นตอนครับหนึ่งคันนะครับผมจะอยู่ที่การใช้บริการอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อครั้งนะครับหนึ่งวันเนี่ยได้รับจะรับได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คัน รวมแล้วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คาดการณ์ที่ยี่สิบ ครั้งก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ จะเท่ากับ สี่ร้อย บาทต่อวันครับผม สี่ร้อย บาทต่อวันตรงนี้เราก็ไปคูณอีก ถ้าตกเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ สามสิบ วันต่อเดือน ก็รายได้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน หักลบหักต้นทุนบวกน้ำยาค่าไฟแล้วก็ค่าเช่าที่แล้วนะครับ อย่างเช่นน้ำยาฆ่าเชื้อ สาม ลิตรของเราก็ใช้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ต้นทุนก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสิบ บาทต่อครั้ง ส่วนน้ำหอม สาม ลิตร ใช้ได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครั้ง ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก สตางค์ต่อครั้ง ค่าเช่าพื้นที่ ค่าไฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ยี่สิบ บาทต่อ สามสิบ วัน ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ บาทต่อครั้งครับผม ค่าอื่นอีก ห้าร้อย บาทนะครับ จิปาถะอะไรเงี้ย กำไรต่อครั้งนะครับผม สิบหกจุดสามศูนย์ คูณ ยี่สิบ ครั้งต่อวันครับผม แล้วก็ไปคูณอีก สามสิบ วันต่อเดือน ก็จะได้ลบ ห้าร้อย ค่าอื่นอย่างที่แจ้งนะฮะ ก็คงเหลืออยู่ที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบ บาท ที่จะคืนเป็นกำไรให้กับลูกค้าทั้งหมดครับ
อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นเนาะก็คือเป็นคาดการณ์รายได้สูงสุดแต่แน่นอนนะคะว่าในการทำธุรกิจไม่มีทางที่เราจะได้ทุกอย่างดั่งใจฝันนะคะมันก็จะต้องมีคาดการณ์รายได้ต่ำสุดด้วยนะคะว่าถ้าคาดการณ์รายได้ต่ำสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่อะ
ความเสี่ยงของรายได้ที่เอ่อเราที่คาดไม่ถึงอยู่แล้วว่าจะได้หรือไม่ได้ อันนี้เราคาดการณ์จากรายได้ต่ำสุดเนาะหนึ่งคันนะครับ ใช้เวลาเฉลี่ยก็อย่างที่แจ้ง แปด นาที ยี่สิบ บาทต่อครั้ง หนึ่งวันรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้เฉลี่ยยังไม่ได้สุดเลยครับ เฉลี่ยต่อ สิบ ครั้งต่อวัน จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทคูณ สิบ ก็เท่ากับ สองร้อย บาท ก็หารครึ่ง รายได้ก็ ได้ต่อเดือนอยู่ที่ หกพัน บาทหาร สามสิบ วัน ก็คือเอา สองร้อยคูณสามสิบ หักต้นทุนแล้วเฉลี่ยทั้งหมดนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อ สาม ลิตร น้ำหอม สาม ลิตร ค่าเช่าพื้นที่ต้นทุนก็อยู่ที่ ห้า บาท ค่าอื่นอีก ห้าร้อย อันนี้หารเฉลี่ยต่อเดือนกำไรก็อยู่ที่ สิบหกจุดสามศูนย์ คูณ สิบ ครั้งต่อวัน แล้วก็คูณอีก สามสิบ วันก็คือ หนึ่ง เดือน ก็จะลบ ห้าร้อย บาท ค่าอื่นคงเหลืออยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาททั้งหมดครับที่จะเป็นกำไรทั้งหมดให้ลูกค้า
ก็นี่แหละค่ะก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐานเนาะไม่ว่าจะเป็นในการทำธุรกิจใดๆก็ตามแต่นะคะนี่ก็คือข้อมูลที่สำคัญก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนถามว่าทำไมทางเราถึงนั่งเปิดเผยกำไรต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวคู่แข่งลอกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะต้องบอกตามตรงว่าไม่กลัวเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ทุกคนควรจะได้รับรู้ก่อนที่จะลงทุนคือในในพันธกิจของ Cathelmet เรานะคะในการทำงานเราทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีพันธกิจว่าเอ้ยการที่เราเปิดขายแฟรนไชส์กับนักลงทุนเนี่ยเราต้องการ partner มากกว่าคนที่จะมาเป็นนักลงทุน investment เนาะ partner เนี่ยมันต่างกับ investment นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักลงทุนจ๋าๆเนี่ยแนะนำให้ไปลงทุนในหุ้นเพราะว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยแต่คำว่า partner คือคุณเป็นเจ้าของร่วมนะคะท่านเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมกับทางเราด้วยมีส่วนร่วมในการพัฒนามีส่วนร่วมในการตัดสินใจเราก็เลยต้องการคนที่อยากจะมาเป็น partner กับเราจริงๆนะคะเราก็เลยยินดียินดีเปิดเผยข้อมูลในตรงนี้และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าตัดสินใจลงทุนในส่วนของ Cathelmet กับเราเนี่ยข้อสำคัญเลยก็คือถ้าท่านขยายครั้งต่อไปเนี่ยท่านได้รับสิทธิ์เป็น Master Franchise ด้วยก็คือสามารถที่จะแบบว่าได้ในส่วนของค่าขยายสาขาด้วยเนาะใช่เราได้ค่าขยายสาขาด้วยซึ่งมันก็จะดีตรงที่ว่าเติบโตต่อไปหรือว่าแนะนำเพื่อนและธุรกิจดีอย่างนี้นะคะก็สามารถเติบโตได้โดยที่ไปอย่างยั่งยืนเราก็มาช่วยกันสร้างสังคมการเติบโตให้กับแฟรนไชส์ของเราด้วยกันค่ะและนี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดของ Cathelmet ในคลิปนี้นะคะว่าท่านจะสนใจลงทุนเครื่องอบหมวกกันน็อคดีไหมก็คำถามนี้เป็นคำถามที่เราได้รับมาเยอะมากๆนะคะและนี่ก็คือคำตอบก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าถึงข้อดีข้อเสียถึงผลตอบแทน Return on Investment นะคะทั้งบวกและลบว่าเรารับมันได้แค่ไหนเราจอยกับธุรกิจนี้ไหมเรามีเวลามากไหมแต่ถ้าคาดหวังว่าเฮ้ยถ้ามาทำธุรกิจเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้อันนี้ต้องบอกก่อนเลยถ้าท่านไปซื้อกับเจ้าไหนแล้วก็เขาบอกแบบนี้คือขายฝันนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่ายังไงมันก็ยังต้องมีการไปเติมน้ำยาไป maintenance ต่างๆเนาะการไปซ่อมไป service จะบอกว่ามันเป็น passive income ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็น passive income เพียงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือท่านยังต้องเป็น active income นะคะที่ต้องลงมือทำอยู่ดีเพราะนี่ก็คือเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เนาะอ่ะเป็น owner ก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจจะต่างกับการที่แบบเอาเงินไปจ่ายเฉยๆแล้วก็คือรอรับปันผลนะคะถ้าใครมีคำถามสงสัยหรือคอมเมนต์นะคะก็สามารถที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ